นี่นะคะและสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจูนตอนนี้นะคะ ก็คือแหนแดงไมโครฟิลล่านะคะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดอาหารสัตว์ลดต้นทุนเลยนะคะ มีโปรตีนสูงนะคะตัวนี้เราก็สามารถให้สัตว์เนี่ยกินได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่วัวนะคะก็โปรตีนสูงนะคะให้ได้เลยทีเดียวจะประหยัดในเรื่องของอาหารเม็ดได้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาตักแหนแดงไมโครฟิลล่าตัวนี้นะคะผสมหัวอาหารให้ไก่กินนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาตักกันเลยค่ะ ใช้มือน่าจะง่ายกว่าเออแต่ว่าไม่เอาใช้ถ้วยดีกว่า ก็ไก่จูนมี สามสิบเจ็ดตัวนะคะก็จะใช้แหนแดงเนี่ยประมาณเกือบเกือบ สองโลนะคะเอาแค่โลนึงโลกว่าๆก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป ผสมกับ รำปลายข้าวนะคะแล้วก็หัวอาหารด้วยนะคะอ่านได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปผสมอาหารให้ไก่ค่ะ อ่ะจูนได้แหนแดงมาแล้วนะคะแหนแดงจากนั้นก็ จะมาผสมรำนะคะแหนแดงตัวนี้เนี่ยประมาณโลกว่าๆนะคะหรืออาจจะ ไม่ถึงนะคะ เพราะว่ามันก็ฟูๆในการผสมจูนก็ไม่ได้มีสัดส่วนอะไรที่เป๊ะนะคะก็กะกะเอานะคะแล้วต่อวันนะคะบางวันถ้าให้แหนเยอะหน่อยเนี่ยก็อาหารเม็ดอาจจะให้ไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ว่าวันไหนที่ ให้แหนน้อยอาหารเม็ดเราก็เสริมเข้าไปนะคะตัวนี้จูนไม่ได้มีสัดส่วนที่เป๊ะนะคะก็ กะเอาคร่าวๆนะคะ ส่วนรำตัวนี้นะคะจะมีผสมปลายข้าวอยู่แล้วนะคะอ่าเดี๋ยวให้เห็นชัดๆนะคะ รำนี้เป็นรำละเอียด รำหยาบรำละเอียดแล้วก็ผสมปลายข้าวไปแล้วนะคะในนี้ถือว่าเป็นรำที่มีคุณภาพมากเลยนะคะเราก็จะใส่หนึ่งถ้วยนะคะ อ่าจากนั้นก็จะผสมอาหารไก่ชนิดเม็ดด้วยนะคะแต่ว่าผสม ไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะว่าเรามีแหนแดงซึ่งมีโปรตีนสูงอยู่แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวจูนจะให้สักสามถ้วยนะคะ อ่าจากนั้นเราก็จะมาคลุกให้เข้ากันนะคะ ก็จูนจะคลุกไม่ค่อยถนัดนะคะเพราะว่า ถือกล้องไปด้วยนะคะแล้วก็ ถ่ายมาด้วยนะคะ เพราะว่าถ่ายคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเราตักน้ำมาผสมนิดหน่อยค่ะ และนี่คือหน้าตาหลังจากที่เราเนี่ยผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแหนแดงไมโครฟิล่าประมาณหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็อาหารไก่ไข่สาวชนิดเม็ดสามถ้วยนะคะ แล้วก็มีรำหยาบรำละเอียดปนกันผสมกับปลายข้าวเนี่ยหนึ่งถ้วยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แต่ก่อนนะคะจูนจะให้เป็นต้นกล้วยสับนะคะ พวกหยวกกล้วยใบตองใบกระถินนะคะ แล้วก็เอามาสับหมักหมักผสมกับกากน้ำตาลนะคะ ผสมทิ้งไว้นะคะ ซึ่งจูนรู้สึกว่า มันเปลืองแรงจูนในการสับต้นกล้วยมากในการสับหยวกกล้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เลยหันมาใช้เป็นแหนแดงแทนนะคะ แค่เลี้ยงแหนแดงนะคะ แล้วก็ตักมาให้ไก่กินนะคะ โปรตีนสูงไม่แพ้กันเลยนะคะ ตรงนี้เราก็เลย ใช้เป็นแหนแดงไมโครฟิลล่าแทนนะคะ อาหารสัตว์ลดต้นทุน แล้วก็อีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ถ้าหากว่าอยากให้ไข่ดกเปลือกหนาไก่ออกไข่สม่ำเสมอนะคะ แนะนำตัวนี้นะคะ วิตามินไฮโคมิกซ์ หนึ่งร้อย เอ นะคะ ผสมเข้าไปด้วยประมาณหนึ่งช้อนนะคะ อ่านี่นะคะไฮโคมิกซ์ หนึ่งร้อย เอ นะคะ ซองหนึ่งก็จะอยู่ที่ราคา ห้าสิบห้า บาท ซึ่งแล้วแต่พื้นที่นะคะ ก็ผสมเข้าไปนะคะ ช่วยให้ไข่ ไข่ดกนะคะ เปลือกหนาตรงนี้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปให้ไก่ไข่สาวนะคะ ให้สาวๆของเรากินนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้จูนก็อยู่ที่เล้าไก่นะคะ จูนเริ่มจากเล้าไก่ที่สองก่อนนะคะ ก็โอ้ยจูนถือกล้องคนเดียวนะคะ ก็เดี๋ยว จูนขอให้อาหารไก่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไก่ตอนที่กินอาหารเสร็จนะคะ นี่นะคะ เจ้าไก่ก็จะกินแหนแดงไมโครฟิล่าก่อนเลยนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเล้านี้จูนเก็บไข่ก่อนนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าไข่กี่ฟองนะคะ เดี๋ยว ต้อง ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเก็บไข่เล้าที่สองให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเข้าไปที่เล้าที่หนึ่งนะคะ อ่ะ สามฟองละ สี่ ห้า หก เจ็ด เพราะว่าเล้านี้เนี่ยเก็บไปไว้แล้วสิบฟองนะคะ ก็อันนี้อีกเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะ เสร็จภารกิจจาก เล้าที่สองนะคะ เดี๋ยวเอาถังน้ำแล้วก็เดี๋ยวไปเล้าที่หนึ่งกันนะคะ อ่า อันนี้เล้าที่หนึ่งนะคะ เล้าไอพี่นะคะ ไอพี่นี่เหลือสิบเจ็ดตัวนะคะ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเราให้อาหารไก่ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูตอนที่ไก่เนี่ยกินอาหารนะคะ อ่ะ เจ้าไก่ของเราก็จะจิกแหนแดงกินก่อนนะคะ นี่ ไอพี่นี่ก็เมษาเนี่ยจะครบสองปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าวันนี้เนี่ยไข่เท่าไหร่สอง สี่ หก เจ็ด โห วันนี้ไข่เจ็ดฟอง <laughs> ก็เนี่ย เดี๋ยวต้องปลดจริงจังแล้วนะคะ